อินซีอินดี้ฟาร์มนะคะ มาเจอกับรั้วขี้เหล็กนะคะ ซึ่งกล้วยปลูกไว้นะคะ ขี้เหล็กนี้นะคะ ก็มีอายุประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วเนาะ ตอนแรกเนี่ยกล้วยตั้งใจนะคะ จะตัดเขาแค่ระดับเอวนะคะ เพื่อที่จะใช้เป็นแค่รั้วป้องกันเขตแดนเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็คือกล้วยขออนุญาตจาก ที่ดินที่ติดกันแล้วนะคะ ซึ่งที่ดินติดกันเนี่ยเขาทำอ้อยเนาะ แล้วก็ถ้าผู้เช่าเนี่ยเขา เอ่อ ใช้รถนะคะ เวลาที่เขาใช้รถเนี่ยเขาจะวิ่งขึ้นมาด้านบนนี้นะคะ แล้วก็เขาจะครูดถนนของเราลงไปด้วย อันนี้เราก็เลย เอ่อ คือถ้าทำรั้ว เอ่อ รั้ว รั้วลวดหนามหรือว่าใส่ปูนนะคะ รถ นะคะก็จะชนหักหลายๆครั้งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นกล้วยก็จะทำเป็นรั้วสีเขียว ซึ่งขออนุญาตจากเจ้าของไร่ข้างๆแล้วนะคะ และนี่ก็คือขี้เหล็กที่กล้วยปลูกมานะคะ ซึ่ง สองถึงสาม ปีต้นเป็นขนาดไหนนะคะ อันนี้น่าจะประมาณปีกว่า สอง ปีเท่านั้นนะคะ ก็ใหญ่กว่าแขนนิดนึงเนาะ แล้วก็ ทรงพุ่มเนี่ยกล้วยตั้งใจว่าอนาคตนะคะ กล้วยจะปล่อยให้เท่าประมาณนี้ค่ะ ระดับสายตาที่กล้วยเห็นตรงนี้นะคะ เพื่อป้องกันไอละอองที่เกิดจากการฉีดยาอ้อยนะคะ เข้ามาจากด้านข้างๆนะคะ ซึ่งวันนี้กล้วยก็จะได้ใช้ประโยชน์จากขี้เหล็กแล้วก็ตัดแต่งกิ่งไปด้วยนะคะ ก็จะใช้ยอดแบบนี้นะคะ ส่งแม่ค้านะคะ แม่ค้าเขาจะเอาไปต้ม แล้วก็ทำเป็นอ่าก้อนๆขายนะคะทุกคน แต่กล้วยก็เคยทำเป็นก้อนขายเองนะคะ กิโลละประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะคะ แต่ว่าอันนี้กล้วยจะส่งให้ประมาณ สิบ กว่าบาทนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ คือเราถือว่าเราตัดแต่งกิ่งออกนะคะ ให้สวยงามเนาะ แล้วก็เราก็ยังได้ตังค์ด้วยนะคะ นี่ก็คือรั้วสีเขียวประโยชน์ของเขานะคะ ใครที่ มีไอเดียนะคะ ในการทำรั้วก็มาแนะนำกันนะคะ หรือว่าใครที่เพิ่งเริ่มนะคะ อยากจะทำรั้วนะคะ ไม่ ไม่ต้องให้ต้นไม้ใหญ่บดบัง พืชสวนของไร่ข้างๆนะคะ หรือว่า อยากได้นะคะ อยากได้ผักเอาไว้กินด้วยนะคะ ก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชะอมขี้เหล็กนะคะ ลองดูเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีต้องคุยกันกับไร่ข้างๆก่อนเนาะว่าเราจะปลูกอะไรนะคะ ถ้าเขาโอเคก็ ปลูกได้เลยนะคะ แล้วเราก็ต้อง ทำตามที่เราคุยกันไว้ นั่นก็คือหมายถึงว่าถ้าสมมติว่า อ่า เรา เราบอกว่าเราจะไม่ปล่อยให้ต้นใหญ่นะคะ เราก็ต้องตัดเล็มทุกๆนะคะ ทุกๆสอง อ่า สองสัปดาห์หรือว่าหนึ่งเดือนนะคะ ก็คือตัดออกตัดแต่งกิ่งออก ไม่ให้ร่มเงาของเราเนี่ยไปบังของเขามากนะคะ กิ่งแขนงเล็กๆก็อย่า อย่าให้ไปรบกวนเขานะคะ ซึ่งอันเนี้ยเวลาเขาเผาอ้อยถามว่ามันโดนไหม ขี้เหล็กนะคะ ก็คือโดนนะคะ โดนไฟลวก แต่ว่าเขาก็จะไม่ตายเนาะ แล้วเขาก็จะแตกใบออกมาใหม่อย่างสวยงามเลยนะคะ แล้วก็ทนร้อน ทนแล้ง ทนน้ำได้มากๆเลยนะคะ ใครที่อยากมีรั้วสวยๆสีเขียวลองดูนะคะ วิธีนี้เนาะ